โอ๊ยทุกคนมันเยอะมาก นี่ให้ดูมันคือแบบ
ผ่านคำถามมาทุกครั้งเลยว่าเราอะควรจะโละมันดีหรือไม่โละมันดีหรือว่าเรายังมีใจให้มันอยู่ Hello สวัสดีค่ะทุกคนนี่กับไอซ์ไอซ์ซาดีนะคะ วันนี้ไอจะมาโละตู้เสื้อผ้า อีกแล้วนะคะ
ก็คือไม่อยากเชื่อเลยค่ะว่า 1 ปีผ่านไปไวเหมือนโกหก คือโลตู้ครั้งที่แล้วก็คือ 1 ปีมาแล้ว ซึ่งไอจะบอกเลยว่าณจุดๆนี้เนี่ยจริงๆอะการโลตู้อะอยากเกิดขึ้นมานานมากเลยแต่ว่าไอยังไม่มีเวลา
วันนี้นะคะเลยพอมีเวลาจะมาโละตู้กันเหตุมันเกิดเนื่องมาจากว่าไม้แขวนเสื้อมันไม่พอแล้ว แล้วคือถ้าอยู่จะซื้อไม้แขวนเสื้อมาเติมอ่ะมันก็ได้ แต่มันไม่ได้ทุกคนเพราะว่าเรามันแน่นมากมาก
คืองงเหมือนกัน เพราะไอก็รู้สึกว่าไอซ์ไม่ค่อยได้ช้อปปิ้งอะไรใหม่เพิ่มเท่าไหร่ในช่วงโควิดที่ผ่านมานี้ แต่ตู้เสื้อผ้าเต็มได้ไงก็ไม่รู้
แล้วคือตรงช่วงด้านล่างเนี่ยค่ะทุกคนแต่ก่อนอะคือมันโล่งมากแต่ว่าตอนเนี้ยคือมันเต็มแน่นเอียดเลยอะ
เนี่ยยิ่งฝั่งนี้ยิ่งน่าหนักใจมากค่ะทุกคน คือมันเป็นเสื้อตัวเล็กเต็มไปหมด
เพื่อให้เราได้ช็อปเสื้อผ้าใหม่ได้อย่างสบายใจวันนี้ไอซ์คิดว่าของอะต้องออกไปแบบอยากจะ 50% เลยอะค่ะ
อยากจะ50%เลยอะค่ะ
จะเป็นไปได้ได้ยังไง คืออยากจะออกแบบอย่างน้อย 30% อย่างมาก 50% ตู้ต้องโล่ง เพราะว่าไม่ได้มันแน่นมากเลยทุกคนนี่มันแน่นมากเลยเนี่ย
ไปชมกันค่ะ เอาจริงๆมีใครรอคอยคลิปนี้หรือเปล่าไม่รู้ รู้แต่ว่าไอซ์อะรอคอยมากๆ มันเป็นช่วงเวลาที่แบบจริงๆก็รู้สึกดีนะที่เราจะได้แบบว่าแบบจัดระเบียบจัดกงจัดการอะไรต่างๆอะไรอย่างนี้ แต่ก็มีความตื่นเต้นเพราะตอนนี้ก็คือแบบไม่รู้เลยว่าจะเริ่มที่จุดไหนดี กลัวจะตัดใจไม่ได้ แต่เราจะตัดใจได้ค่ะทุกคน เริ่มค่ะ เริ่มจากไหนดี โอเค
ถ้าชุดไหนที่อยู่ในตู้ของเรา แล้วเราเห็นมันมานานแล้วเราไม่เคยหยิบใส่เลยแปลว่าเราจะไม่ได้ใส่มันหรอกเริ่มจากฝั่งนี้แล้วกัน
ชุดนี้ของ Gentle Woman สวยมาก แต่ว่าใส่ไปแล้ว
อุ้ยตัวเนี้ยสวยอะน่ารักมาก แต่ว่าคือรัดรูป ซึ่งเราอะไม่ถนัดเอาซะเลย เพราะว่าพุงเราพลุยมากนะจุดๆนี้ก็บายตัวนี้สวยมาก แต่ว่าผ้าเนี่ยเป็นผ้าพิมพ์ ซึ่งดิฉันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่มันสวยมากเลยนะ ดูดิดูดิสวยนึกว่าแต่มันเป็นผ้าพิมพ์อธิบายไม่ถูก
หรือว่าเรายังมีใจให้มันอยู่ เราลังเลแล้วแปลว่าเธอต้องอยู่ต่อไป ตัวนี้น่ารักมากเลยนะคะ แต่ว่าไอยังไม่ชอบ เพราะว่ามันจะปิดมาถึงคอตรงนี้แล้วไอรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่คอสั้นแบบคอสั้นอะใส่ก็เลยจะแบบไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่เพราะมันไม่มีคอ แต่ว่าถามว่าน่ารักไหมน่ารักมาก
รีวิวเสร็จแล้วคือไม่อยากโละแล้วเนี่ยยังไงได้เก็บต่อดีไหมก็น่ารักดีนะ ก็ไปทำคอใหม่ไง ไม่เอาแล้วไม่โละเก็บ เฮ้ยชุดเนี้ยจำได้ว่าคราวที่แล้วอะรอด เพราะว่าบอกว่าจะใส่ไปงานแต่ง จนถึงตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ไปงานแต่ง แต่ก็รู้สึกว่าอยากเก็บไว้เพราะจะใส่ไปงานแต่ง ไม่อยากจะเชื่อเลย รอดเก็บไปงานแต่ง เรสตัวนี้สวยมาก ตัวนี้สวยมาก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 จริงๆแล้วกระโปรงจะสั้นแบบสั้นสดิ้งแต่ว่าก็รู้สึกว่าแบบจะค่อนข้างรัดพุงนิดนึงดิฉันก็เลยคิดว่าแบบขอลาไปก่อนดีกว่า แล้วก็ตัวนี้กี่เผานั้นมีความลับใช่ไหมสีม่วงหนึ่งน่ารักปุ๊กปิ๊กแต่ว่ารักใส่ซ้ำไม่ได้ ต้องปีหน้าซื้อใหม่นะคะ แล้วก็อันนี้ก็อาจจะน่ารักน่ารักแบบนี้โอ๊ยแต่ถ้าไม่โละก็จะไม่โละไงเพราะฉะนั้นโละหมด
อยากจะปรึกษามากเลยค่ะทุกคน แต่ก็รู้ว่าทุกคนตอบไม่ได้ เพราะว่าไม่ใช่ไลฟ์แต่ว่าคือตัวเนี้ยผ่านคำถามมาทุกครั้งเลยว่าเราอะควรจะโละมันดีหรือไม่โละมันดี เพราะไอ้ว่ามันน่ารักมาก มันเป็นชุดที่แบบดูแบบน่ารักอะแต่ก็รู้สึกว่าไม่ได้ใส่มาเลยอะแต่ก็รู้สึกว่ามันน่ารักอะตั้งแต่คราวที่แล้วที่โละจนถึงครั้งนี้ยังไม่ได้หยิบมาใส่เลยอะเก็บไว้นะ
เสร็จไปหนึ่งตู้แล้วค่ะ โอ้ยทุกคนมันเยอะมาก นี่ให้ดูมันคือแบบกองพะเนินเทินทึกเยอะมากนะคะ
ความงงก็คือทำไมมันถึงไม่ลดลงเลยอะนี่คือโละแล้วแต่มันยังแน่นอยู่ แต่คือมันก็หลวมขึ้นนะ แต่มันก็น่าจะประมาณนี้แหละแต่แบบ
หรือเราต้องไปต่อ หรือเราต้องโละอีก แต่มันก็ไม่เหลืออะไรให้โละนะทุกคน นี่มันก็คือแบบโละเยอะมากแล้วอะ
ก็คิดว่าครั้งเนี้ยโละได้ดีมาก จิตใจแน่วแน่ เข้มแข็งมั่นคง โละได้เยอะมาก แต่ก็ยังเหลือเยอะอยู่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเนี่ยดิฉันเหนื่อยมาก
ดิฉันเหนื่อยมากแบบเวลาผ่านมานานมาก แต่ว่าได้แค่หนึ่งตู้ เดี๋ยวเราไปต่ออีกตู้กันค่ะ ไปค่ะ
ต่อกันที่ตู้ที่2ขอเปลี่ยนหัวนะคะ เนื่องจากน้องคนเมื่อกี้เนี่ยน่ารักมากแต่ว่าหนีบหัวมากค่ะ ก็เลยขอเปลี่ยนที่คาดผมนะคะจะบอกว่าตู้ที่2เนี่ยมันตู้ที่ไออะชอบมากเลยเป็นชุดเดรสสีฟ้านะคะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรรู้สึกว่าแบบเราอะเข้ากับชุดเดรสสีฟ้ามันทำให้เราเป็นคนละมุนละม่อมขึ้น ก็จะมีตั้งแต่ชุดเดรสสีฟ้าลามไปจนชุดเดรสสีขาว แล้วก็ด้านล่างค่ะทุกคนด้านล่างนี่มันจะเป็นเครื่องหนาว นี่เป็นเหล่าเครื่องหนาวต่างๆ เยอะมากเลยนะคะ ซึ่งไอซ์อะไม่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศมาเป็นเวลา2 ปีแล้ว เพราะฉะนั้นเครื่องหนาวอะถูกซุกตัวอยู่นี้เยอะมาก แล้วก็คิดว่าอาจจะได้การเวลาที่เราอาจจะมาโละสักนิดสักหน่อย เพราะเชื่อว่าปลายปีนี้เนี่ยน่าจะมีหลายคนที่ออกนอกประเทศแล้วไปเที่ยวในที่ต่างๆแล้วก็คิดว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่กำลังจะไปเที่ยวต่างประเทศ เพราะว่าส่วนตัวเองเนี่ยก็ยังไม่ได้มีแพลนจะไปไหนแล้วไอก็คิดว่าถ้าเกิดจะไปเที่ยวจริงก็คงจะอยากซื้อใหม่ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยววันนี้นะคะจะได้ฤกษ์ในการโละเครื่องหนาว ซึ่งพูดเลยว่ามันแบบ ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
ชุดสีดำโละไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่ามีน้อยมาก มีประมาณ 7 ตัว 7 7 7 7 ตัว ก็ไม่สามารถโละได้ เพราะถ้าเกิดโละจะไม่มีชุดสีดำใส่แล้ว ต้องสะสมชุดสีดำเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ เสร็จไปอีกหนึ่งตู้แล้วค่ะ ว่าแล้วก็ขอมาแวะพูดนิดนึง
ก็จะบอกว่าจริงๆแล้วว่าไอค้นพบว่าจริงๆแล้วตัวเองเป็นคนที่ชอบใส่เสื้อซ้ำๆเหมือนกันนะซ้ำๆที่หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าชอบตัวไหนอ่ะมันก็จะอยู่ในชีวิตไอวนไปแบบหลายหลายปีในแง่ที่ว่าตัวหนึ่งอ่ะใส่วนแบบ1ปีแล้วก็จะวนมาใส่ใน1ครั้งแบบอยู่แบบเป็นรอบปีคืออาจจะไม่ได้ใส่เสื้อเนี่ยซ้ำแบบทุกอาทิตย์ตัวนี้แต่ว่าจะใส่เป็นรอบปีไปเลยซึ่ง
ที่มาพูดเนี่ยก็รู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยคำว่า fast fashion ก็เป็นที่แบบฮิตแล้วก็ in trend มากๆสำหรับไอซ์รู้สึกยังไงคิดเห็นยังไงใช่ไหมคะ
นี่คือ fast fashion หรือเปล่าไอซ์คือตัวการที่กำลังทำลายโลกอยู่หรือเปล่าไอซ์ก็รู้สึกว่าเนี่ยมันคือการพยายามรีไซเคิลเสื้อผ้าเพราะว่ารู้สึกว่า
เสื้อผ้าสวยๆของเราเนี่ยตัวนี้เราอาจจะใส่แล้วเราไม่ชอบแล้วแต่ว่าก็จะยังมีคนที่ชอบเสื้อผ้าของเราอยู่ไอซ์ก็จะเอาทุกตัวเนี่ยไปปล่อยที่ padieselected นะคะถามว่าเสื้อทุกตัวของไอซ์ใส่1ครั้งแล้วทิ้งเลยไหมมันก็ไม่ใช่ซะขนาดนั้นเพราะมันก็มีบางตัวที่อยู่ในตู้ของไอซ์มาเกิน10ปีแล้ว
ไอว่ามันก็เป็นเรื่องของความสนุกสนานแล้วก็ความสุขในการใช้ชีวิตของแต่ละคนละกันเนาะสำหรับไอรู้สึกว่าการแต่งตัวเสื้อผ้าการมีสีสันต่างๆมันเป็นความสุขของชีวิตจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยการมีสีสันมันทำให้เรามีความสุขจริงๆโดยไอก็คิดว่าเสื้อผ้าเหล่านี้ที่เราอาจจะไม่ได้ใส่แล้วคงมีคนที่ชอบก็ให้เขาไปใส่ต่อก็ถือว่าเป็นการที่ไม่ทำลายโลกแล้วก็ทำให้ทุกคนได้ใส่เสื้อผ้าที่ทุกคนอยากใส่ด้วยนะคะ
แต่ก็รู้สึกว่าการที่ประเด็นนี้ขึ้นมาเนี่ยก็ทำให้ไอซ์มีความ concern กับเสื้อผ้าเยอะขึ้นจริงๆนะก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดตัวไหนเป็นตัวที่ซื้อมาเองอะไอซ์ก็มักจะใส่มันไปแหละแต่ไอซ์ก็ทำการ unbox เยอะมากทำการแบบว่า
รับของแบบที่เราไม่ได้เป็นคนเลือกมาค่อนข้างที่จะเยอะมากทำให้มีเสื้อผ้าที่ไอซ์อาจจะไม่ได้ใส่เยอะมากก็เลยคิดว่าหลังจากนี้คลิป unbox อาจจะไม่ได้มีอีกต่อไปนะคะทุกคนก็เลยคิดว่าหลังจากนี้คลิป unbox ก็อาจจะไม่ได้มีหรือว่ามีน้อยลงมากๆเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาความเยอะของเสื้อผ้าของไอซ์เพราะว่าเป็นเสื้อผ้าที่ไม่ได้ซื้อเองมันมาเยอะมาก
ก็รู้สึกดีนะคะที่ได้ช่วยร้านค้าต่างๆในการขายเสื้อผ้าแต่ก็รู้สึกว่าแบบ รู้สึกผิดที่บางทีรับมาแล้วก็อาจจะไม่ได้ใส่เพราะมันไม่ได้เป็นแบบอะไรที่แบบ
ถูกใจเราขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ทางเราก็ยังจะคงช้อปปิ้งต่อไปนะคะเพราะรู้สึกว่าแบบว่าทุกอย่างมันแบบมันมีสองด้าน
เหรียญมีสองด้านเสมอถ้าเกิดว่าเราไม่ซื้อเสื้อผ้าเลยอย่างเงี้ยเราร้านค้าร้านเสื้อผ้าจะทำยังไงจะอยู่ยังไงวงการแฟชั่นจะเป็นยังไงก็รู้สึกว่าทุกอย่างอาจจะต้องแบบมี balance ของมันทุกอย่างมันแบบอย่างที่บอกมีสองด้านเสมอ
ก็เป็นว่าไอ concern ไอรับรู้แล้วก็จะพยายามใช้ชีวิตให้ไม่สร้างปัญหาให้กับโลกนี้มากที่สุดค่ะเพราะว่าการที่ต้องมาโละเสื้อผ้าเนี่ยก็เป็นปัญหาชีวิตของดิฉันเหมือนกันค่ะมันเยอะเหลือเกินค่ะทุกคนเหลืออีก2ตู้ค่ะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเป็นเวลาเที่ยงกว่าแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความหิวแล้วก็มีความที่รู้สึกว่าอยากจะอาบน้ำเดี๋ยวก็ขอไปอาบน้ำก่อนแป๊บนึงนะคะ
A few moments later.
ตาดา อาบน้ำแต่งตัวมาเรียบร้อยนะคะจะบอกว่าไม่ว่าจะใส่เสื้อผ้าตัวไหนเนี่ยผิวที่สวยใสก็ช่วยให้เราแต่งตัวได้สวยขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยไอจะมาทานี้ด้วยเลยค่ะตาดา เซรั่มและครีมซองจาก Alese ซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยเขามีซิริต้าเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ ให้ดูเลยซิริต้าสวยมากอยู่ตรงกล่องตรงนี้ ก็คือเขามีสโลแกนประจำแบรนด์นะคะว่าสวยครบจบด้วย Alese Alese วันนี้ไอก็เลยจะมาทาให้ดูกันนะคะ มี2ซองด้วยกันค่ะ อันแรกเนี่ยจะเป็นเซรั่มเกาหลี 2 in 1 ก็คือเป็นทั้งเซรั่มแล้วก็น้ำตบ 2 in 1 เลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยมีสารสกัดหลักๆ 3 อย่างด้วยกันนะคะ ก็คือซีควอลาเจนแพลงก์ตอนแล้วก็กิกะไวท์จะช่วยฟื้นฟูผิวแบบเร่งด่วนแล้วก็ช่วยให้หน้าของเรามีความกระจ่างใสขึ้นมาค่ะ เนื้อสัมผัสจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ
เป็นเนื้อเจลใสๆ
มีกลิ่นหอมอ่อนๆ ไม่แรงนะคะ เนื้อสัมผัสดีมาก ตบๆนิดนึงเพราะว่าเขาเป็นน้ำตบ ตัวนี้เนี่ยว่าเหมาะกับการใช้ตอนเช้ามากเลยค่ะ เพราะเนื้อสัมผัสเนี่ยคือบางเบาแล้วก็ซึมเข้าผิวเร็วมาก พร้อมให้เราแต่งหน้าต่อได้เลยทันที แต่ว่าถ้าใช้ดีต้องใช้คู่กับนี่เลยค่ะ ครีมเกาหลี all in one ก็คือน้องคนนี้เป็นทั้ง day cream night cream eye cream แล้วก็ sleeping mask all in one ในหนึ่งเดียวไปเลย ส่วนผสมก็จะมีน้ำมันม้าเมือกหอยทากแล้วก็กิกะไว้ค่ะ เนื้อสัมผัสก็จะเป็นแบบนี้เลย
จะมีความยืดๆแบบนี้นะ เพราะว่ามีเมือกหอยทาก
ไอจะใช้ไม่เยอะนะคะ เพราะเป็นตอนเช้าค่ะ เติมความชุ่มชื้นผิวเล็กๆ น้อยๆ แต่ว่าเนี้ยตอนกลางคืนนะแนะนำว่าให้ทาแบบโบกไปได้เลย เพราะว่ามันเป็น sleeping mask ได้ด้วย อันนี้ก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆเหมือนกันนะคะ เนื้อสัมผัสก็จะมีความเข้มข้นกว่า เหมาะกับคนที่ผิวแห้ง เพื่อที่ว่าแต่งหน้าต่อเนี่ยจะได้แต่งหน้าติดค่ะ ทั้งสองตัวนี้ก็คือ Made in เกาหลีนะคะ ขนาด 7 กรัม ราคา 49 บาทค่ะ สามารถหาซื้อได้ง่ายนะคะที่ Alese Official ที่ Lazada แล้วก็ Shopee Shop at 24 แล้วก็ร้านค้าชั้นนำทั่วไปเลยค่ะ ใช้คู่กันบ่อยๆจะได้สวยปังแบบซีริต้านะคะ
ซ้อมเป็นสีตานิดนึงค่ะ
แต่ตอนนี้สิริตู้ขอตัวไปแต่งหน้าแล้วก็ไปโลตู้ก่อนนะคะ เอาละค่ะ เรามาต่อกันที่ตู้ที่ไอซ์คิดว่ามีความยากมากก็คือตู้นี้ ตู้นี้จะเป็นตู้เสื้อ เป็นเสื้อแบบตัวสั้นๆนะคะ ที่ไม่มีท่อนล่างก็คือเป็นท่อนบนอย่างเดียว
ซึ่งข้างล่างเนี่ยมันจะมีของเยอะมาก ซึ่งเนี่ยแหละว่าข้างล่างนี่คือสิ่งที่แบบท้าทายมาก เริ่มที่ข้างบนก่อนกันแล้วกันค่ะ เพราะว่าข้างล่างมันดูยากเกินไป
ตัวนี้น่ารักมากเลยค่ะ เป็นเสื้อยืดทาปาสนะคะ จาก Matter Makers อันนี้มันไม่ใช่ทาปาสตัวจริงหรอก แต่มันเหมือนทาปาสมากเลยดูสิ ทำเสียงเหมือนทาปาสมากเลยอะก็ตัวนี้ไม่ให้ใครทั้งนั้นนะคะ เพราะว่าเป็นแมวทาปาส
ตัวเนี้ยคืออยู่กับไอซ์มานานมากเลยอะนานตั้งแต่แบบมีเลข30อะเลข30ก็แปลว่าแบบ
สมัยส่งซักรีดตอนอยู่คอนโด ห้องเบอร์30ไม่โละด้วย เก็บต่อด้วยจ้ะ ตอนนี้ก็คือพออายุอานามเริ่มมากขึ้นนะคะ ทุกคนก็รู้สึกว่าการแต่งกายให้สบายตัวถือเป็นอันดับหนึ่ง
ไม่รู้ว่าคือเพราะอายุเยอะขึ้น เพราะแก่ขึ้น เพราะอ้วนขึ้น เพราะโควิด หรือเพราะอะไรยังไง แต่ว่าก็คือความสบายเป็นอันดับหนึ่ง ความสวยงามเป็นอันดับสอง แต่ก่อนคือความสวยงามอันดับหนึ่งรัดติ้วได้ ต้องเขมวได้ทุกอย่างได้ แต่ว่าตอนนี้คือไม่ได้ ขอไม่เขมวขอให้ทุกอย่างแบบสบายที่สุด ผ้าดีที่สุด ทุกอย่างดีที่สุด เท่านั้น ถ้าต้องลำบากในการแต่งกายก็คือไม่แต่ง ยุคสมัยเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยน ไอซ์พาดี้ก็เปลี่ยน
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากกองเมื่อตะกี้นะคะ ก็เหลือประมาณนี้ก็พยายามแบ่งโซนตามสีนะคะอันนี้เป็นสีแบบหลากหลายสีหน่อยก็คือจะมีแบบหลายสีในหนึ่งตัว แล้วก็จะเป็นโทนสีแดง
โทนสีชมพู โทนสีม่วง โทนสีฟ้า โทนสีขาว สีเหลือง แล้วก็โทนสีแบบอึมครึมนะคะ ก็ประมาณนี้ <sighs> สำเร็จ ส่วนนี้ก็คือซากค่ะ ซากของต่างๆนะคะ ก็คือเหล่าเสื้อต่างๆ มากมายเต็มไปหมดเลย
ตู้สุดท้ายแล้ว ซึ่งถ้าเกิดถามไอซไอซ์คิดว่าตู้นี้เป็นตู้ที่ยากที่สุด เพราะว่ามันเป็นตู้ที่ไม่ค่อยได้ใส่อยู่แล้ว มันเป็นพวกแบบสูทพวกเสื้อแบบแขนยาวเนี่ยซึ่งไม่ค่อยได้ใส่แบบเก็บไว้ใส่ในโอกาสที่จำเป็น ซึ่งก็มักจะตัดใจยาก เพราะว่าก็รู้สึกว่าอาจจะมีโอกาสจำเป็นแบบเกิดขึ้นในอนาคตยังไงก็ไม่รู้ก็เลยคิดว่าตู้นี้ยากมากส่วนข้างล่างก็คือจะเป็นเหล่ายีนทั้งหมดซึ่งแบบไอซ์ยังไม่ค่อยได้ใส่ยีนใช่ปะแต่มียีนเยอะมากเลยทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาโละแล้วว่าตัวไหนที่ใส่ไม่ได้ที่เอวมันแน่นนะคะ ก็คือจะโละทิ้งไปเลยเพราะว่า
มันไม่น่าจะกู้ร่างเดิมกลับมาได้แล้ว ก็คิดว่าไม่น่าจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเพราะฉันก็ตัวไหนที่เล็กก็คือจะต้อง bye bye กันไปนะวันนี้นะคะ
ส่วนด้านบนโน้นตรงนี้ที่เป็นเหล่าสเวตเตอร์จะไม่โละเพราะว่าเราค้นพบแล้วว่าเราเป็นคนดูดีในชุดกันหนาว
ใส่ชุดกันหนาวแล้วมันดูดีมันดูได้แล้วมันก็ดูหนาค่ะทุกคนเลยรู้สึกว่าไม่อยากโละก็จะเก็บทั้งหมดตรงนี้ข้างบนเอาไว้ส่วนข้างล่างก็จะโละกันค่ะไปค่ะใกล้จะสำเร็จแล้วค่ะตื่นเต้นมากเลยค่ะ
A few moments later.
ทาดา และนี่ก็คือผลลัพธ์การโละตู้ในครั้งนี้นะคะ โอ้โห พูดเลยว่ามันเยอะมากเลยค่ะทุกคน แต่ก็คือเป้าหมายของไอซ์ที่พูดไว้ว่าอยากให้เกิน 50% นี่ก็ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าโละเสร็จแล้วอะของก็ยังเยอะอยู่ แต่ก็รู้สึกว่าทำได้แค่นี้ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าแบบหมดแรงแล้ว คือใช้พลังชีวิตทั้งหมดในการโละตู้ ซึ่งกิจกรรมโละตู้ก็ยังจะไม่จบลงนะคะ ก็อยากจะหาเจ้าของค่ะสำหรับใครที่อยากจะเป็นเจ้าของน้องต่างๆเหล่านี้นะคะ ไอก็จะมีการถ่ายรูปแล้วก็เดี๋ยวจะโพสต์ไปใน IG padieselected วันเวลาตามนี่เลย ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะมาช็อปกันได้ค่ะ ทุกอย่างมีอย่างละ1ตัว เพราะว่าเป็นชุดของไอนะคะ ยังไงก็หวังว่าจะถูกใจมิตรรักนักช็อปทุกท่าน แล้วก็สำหรับวันนี้ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะถ้าอยากดูคอนเทนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
รู้แหละว่าอยากปิดคลิปคือพูดรัวเร็วมาก ไอพูดว่าถ้าเกิดว่าอยากดูคอนเทนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามากันได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาก่อนไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ